ที่กำเนิดอยู่ที่บ้าน เสาตุ้มทอง นะครับเป็นข้าวพันธุ์หรือที่หลายๆท่านนะครับทราบดีว่าเสาตุ้มทองนะครับ ตำบลหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่า ของเรานั่นเองนะครับถัดมานะครับเป็นพันธุ์ นะครับแบบสวยๆนะครับได้ ส่งเข้าประกวดนะครับ
ให้มีความสม่ำเสมอได้มาตรฐานสินค้าดูแลสวนมะขามให้ถูกต้อง ตามหลักวิชาการ และนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ในการสารสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สิ้นสุดนะคะ เป็นการเริ่มต้นว่าเราจะพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างไม่หยุดยั้ง ทราบว่าผลผลิตของเราอะโดดเด่นนะคะ นอกจากนี้เราก็ได้รับมาตรฐานของ จี ไอ นะคะ ในพื้นที่ของเราเป็นหลัก
นะครับแล้วก็ แผ่นอื่นๆนะครับซึ่งปีนี้ก็มีผลผลิต มะขามหวานที่ส่งเข้าร่วม
สีเขาจะสีคล้ำ
เขาจะชัด ค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเหมาะ
คุณภาพ คุณภาพดูลักษณะ เป็นอำเภอเวลาส่ง อ่า แต่เวลามา เป็นสวนค่ะเป็นสวนค่ะ ตามสวนแต่ว่าเวลาค่ะ
ซึ่งตอนนี้ท่านประธานก็ได้เยี่ยมชมในเรื่องของผลผลิตมะขามหวานที่ส่งเข้า ขอขอบพระคุณ กับทาง ตรงนี้ก็เป็น ในเรื่องของมะขามหวาน ไม่ใช่เฉพาะ จี วี พี นะครับเป็น จี ไอ ด้วย ครับ น้องๆฝ่ายปฏิบัติเรานะครับที่ให้เกียรตินะครับมา ร่วมการประกวดมะขามหวานของเราในวันนี้ด้วยนะครับในการประกวดในวันนี้นะครับโดยท่านพัชรี เลยนะครับเนาะเพราะว่าตรงนี้เราก็จะปิด
ของเรานะคะ ว่าจะมีก็จะมีนวัตกรรม ตาม อากาศฝนฟ้าอากาศเนาะถ้าสมของเราน่าจะมีระบบน้ำให้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ อ๋อระบบน้ำอาจะผลิตมะขามให้ได้คุณภาพ ต้องมีระบบน้ำในสวนมะขามนะกับคุณภาพได้ใช่ไหมคะอ่าค่ะแล้วพี่อ่าจะเพิ่มมากขึ้นพื้นที่การปลูก อ๋อ ดิฉันจะขอกล่าว